เวลาเราพูดถึงมาตรฐานคุณภาพซอฟต์แวร์เนี่ย หลายคนก็จะนึกถึงองค์กรใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วนะ มันมีมาตรฐานที่ออกแบบมาเพื่อทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ขนาดเล็กโดยเฉพาะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกมาตรฐานตัวนั้นกันครับ นั่นก็คือ ISO IEC สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ทีมเราก็เล็กๆ นะ เต็มไปด้วยไอเดียดีๆ นวัตกรรมใหม่ๆ แต่พอทำงานจริงกลับวุ่นวายไปหมดเลย กระบวนการก็สับสน คุณภาพงานก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือที่หนักกว่านั้นคือ เวลาไปคุยกับลูกค้ารายใหญ่ ๆ เราจะพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของเราได้ยังไง ถ้าทีมกำลังเจอปัญหาในทำนองนี้อยู่แล้วก็ อืม เรื่องราวในวันนี้อาจจะมีคำตอบที่กำลังตามหาอยู่ก็ได้ครับ ภาพนี้คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เขาเรียกว่า very small entities หรือ วี เอส อี ครับ ความท้าทายหลักๆ เลยนะ คือทรัพยากรเรามีจำกัด ทั้งคน ทั้งงบ ทั้งเวลาทำให้พนักงานคนหนึ่งเนี่ยต้องสวมหมวกหลายใบเลยครับ ซึ่งมันก็ดีนะ มันยืดหยุ่นดี แต่บางทีมันก็นำไปสู่ความสับสนทำงานซ้ำซ้อนได้ง่ายมากๆเลย เอาล่ะ แล้วทำไมเราไม่ใช้มาตรฐานใหญ่ๆที่มีอยู่แล้วล่ะคำตอบก็คือ เพราะว่ามาตรฐานที่มันซับซ้อนแล้วก็แพงๆ พวกนั้นนะครับ มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสตาร์ทอัพหรือ SME ไงครับ มันเหมือนกับเราพยายามจะใส่ชุดสูทที่ใหญ่เกินตัวไปเป็น สิบ เบอร์เลย มันไม่พอดีแถมยังไม่คล่องตัวอีกต่างหาก และนี่แหละครับ คือจุดที่ ISO IEC สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้ามาเป็นพระเอกของเราในวันนี้ มันไม่ใช่แค่มาตรฐานที่ถูกย่อส่วนลงมานะ แต่มันคือมาตรฐานที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อตอบโจทย์ความท้าทายของทีมขนาดเล็กโดยเฉพาะเลย จุดที่น่าสนใจที่สุดของมาตรฐานนี้เลยนะ และเป็นสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างก็คือ มันไม่ได้ถูกย่อส่วนมาจากมาตรฐานขององค์กรใหญ่นะครับ แต่ย้ำอีกทีว่ามันถูกสร้างขึ้นใหม่ โดยมี ดี เอ็น เอ ของความคล่องตัว และข้อจำกัดของทีมเล็ก ๆ เป็นหัวใจสำคัญเลย เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะ เวลาเราพูดถึง วี เอส อี หรือ Very Small Entity เนี่ย เรากำลังหมายถึงทีมที่มีขนาดไม่เกิน ยี่สิบห้า คนครับ ซึ่งอาจจะเป็นสตาร์ทอัพทั้งบริษัทเลยก็ได้ เป็น SME ก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นทีมย่อยๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรใหญ่ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วเป้าหมายของมาตรฐานนี้คืออะไร คือหลักๆ เลยมี สาม อย่างครับ หนึ่ง คือปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้น สอง คือเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และ สาม คือลดความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไป ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายก็คือทำให้เราสามารถแข่งขันในตลาดได้ดีขึ้นนั่นเอง เอาละครับ พอเข้าใจภาพรวมแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงล่ะ จุดสตาร์ทที่ง่ายและทรงพลังที่สุดสำหรับ วี เอส อี ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Basic Profile นี่แหละครับ ตัว Basic Profile เนี่ยจะโฟกัสไปที่ สอง กระบวนการที่เป็นเหมือนหัวใจของการทำงานเลย ส่วนแรกก็คือ Project Management หรือ พี เอ็ม ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการ และส่วนที่ สอง ก็คือ Software Implementation หรือ SI ที่เป็นเรื่องของการลงมือสร้างซอฟต์แวร์จริง ๆ ในส่วนของการจัดการโครงการหรือ พี เอ็ม นะครับ มันจะมีกิจกรรมหลักๆ อยู่ สี่ อย่างด้วยกัน เริ่มตั้งแต่การวางแผนที่ชัดเจน ต่อด้วยการลงมือทำและคอยควบคุมให้เป็นไปตามแผน จากนั้นก็ต้องมีการจัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น และสุดท้ายคือการปิดโครงการอย่างเป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ จะช่วยเปลี่ยนโปรเจกต์ที่เคยวุ่นวายคาดเดายาก ให้กลายเป็นกระบวนการที่เป็นระบบ แล้วก็มองเห็นทิศทางได้ชัดเจนขึ้น ทีนี้มาดูฝั่งเทคนิคหรือ เอส ไอ กันบ้าง ก็จะมี ห้า ขั้นตอนหลักๆ ครับ ไล่ตั้งแต่การวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า การออกแบบระบบ การลงมือสร้างและเขียนโค้ด การทดสอบเพื่อหาข้อผิดพลาด และสุดท้ายคือการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า จะเห็นว่ามันคือวงจรการพัฒนาที่ครบถ้วนและเป็นระบบเลย ซึ่งช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าเรากำลังสร้างสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ แล้วการนำมาตรฐานนี้มาใช้เนี่ย มันจะได้อะไรกลับมาบ้าง เรามาดู ห้า ประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมกันเลยดีกว่า ข้อแรกเลย และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ มันพอดีตัวครับ จำชุดสูทที่ใหญ่เกินไปที่เราคุยกันตอนแรกได้ไหมครับ มาตรฐานตัวนี้แหละ คือชุดที่ตัดมาเพื่อทีมเราโดยเฉพาะเลย มันกระชับไม่สร้างขั้นตอนหรือเอกสารที่ไม่จำเป็นมาถ่วงความเร็ว ซึ่งเป็นจุดแข็งของทีมเล็ก แน่นอนครับ พอมีกระบวนการที่ชัดเจน ผลลัพธ์ที่ตามมาโดยตรง ก็คือคุณภาพของซอฟต์แวร์ที่ดีขึ้น ลูกค้าก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือมากขึ้น มีบั๊กน้อยลง แล้วเราก็สามารถส่งมอบงานได้ตรงตามเวลามากขึ้นด้วย จุดเด่นอีกอย่างคือเรื่องค่าใช้จ่ายครับ การเริ่มต้นกับมาตรฐานนี้ใช้ต้นทุนไม่สูงเลย และจุดที่พีคมากๆก็คือ เขามีสิ่งที่เรียกว่า deployment packages ซึ่งมันเป็นเหมือนชุดเครื่องมือเริ่มต้นเลยครับ มีทั้งเอกสารแม่แบบ มีทั้งคู่มือ ที่เราสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีเลยครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ฟรีเลยทำให้การเริ่มต้นนี่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป ข้อนี้เป็นข้อได้เปรียบทางการตลาดแบบสุดๆ เลย ลองนึกภาพเราไปเสนองานกับลูกค้ารายใหญ่ดูสิครับ การที่เรามีใบรับรองมาตรฐานสากลตัวนี้เนี่ย มันเหมือนการบอกเขาได้ทันทีเลยว่า เฮ้ย ทีมเราใส่ใจเรื่องคุณภาพนะ มันช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้ดีมากๆเลยครับ และสุดท้ายมาตรฐานนี้ไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดนะครับ แต่มันคือบันไดขั้นแรกที่แข็งแรงมากๆ หากในอนาคตองค์กรเราเติบโตขึ้น แล้วต้องการจะนำมาตรฐานที่ใหญ่ขึ้นอย่าง ซี เอ็ม เอ็ม ไอ มาใช้ การมีพื้นฐานจาก ISO IEC สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ จะทำให้การเปลี่ยนผ่านนั้นง่ายขึ้นเยอะเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ISO IEC สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เมื่อเราเอาไปเทียบกับมาตรฐานคุณภาพตัวอื่น ๆ ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง พอเทียบกันในตารางแบบนี้จะเห็นชัดเลยครับว่า ISO IEC สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยคือตัวเลือกที่ถูกสร้างมาเพื่อทีมเล็กจริง ๆ ดูสิครับ กลุ่มเป้าหมายชัดเจนเลยว่าไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ในขณะที่ตัวอื่นนี่คือสำหรับทุกขนาดเลย ความซับซ้อนก็ต่ำมาก โฟกัสแค่ สอง กระบวนการหลัก เทียบกับ ซี เอ็ม เอ็ม ไอ ที่มีตั้ง ยี่สิบห้า practice areas แล้วดูระยะเวลาสิครับ แค่ สามถึงหก เดือนก็ทำได้แล้ว มันเลยเป็นตัวเลือกที่เร็ว ตรงจุด และไม่ซับซ้อนเกินความจำเป็นจริง ๆ สรุปง่ายๆเลยก็คือ ปรัชญาหลักของมาตรฐานนี้คือการสนับสนุนการเติบโตครับ ไม่ใช่การสร้างกฎเกณฑ์ที่รัดตัว หรือมาเป็นอุปสรรคต่อความคล่องแคล่วว่องไว ซึ่งเป็นจุดแข็งของทีมเล็ก ๆ อยู่แล้ว และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ตอนนี้กระบวนการทำงานในทีมของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะรองรับการเติบโตแล้วหรือยัง ไม่แน่ว่า ISO IEC 29110 อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ทีมของคุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้นะครับ